ครับสวัสดีครับลูกค้านำรถ ISUZU All New D-Max มาทำการตั้งไฟหน้าใหม่เนื่องจากแยงตานะครับระดับค่อนข้างสูงไปหน่อยนะครับก็ทำการปรับใหม่ตามมาตรฐานของเด่นโมดิฟายนะครับขอไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ก็มาปกติไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็มาปกตินะครับโอเคเรามาดูไฟหนึ่งครับอันนี้ไฟต่ำที่ทำการตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ระดับที่ เกือบเจ็ดนะประมาณหกกว่าประมาณเจ็ดนิดๆเท่าที่ฮะเจ็ดนิดๆนะฮะขอไฟสูงครับ ไฟสูงก็ระดับก็ใกล้เคียงเดิมนะครับโอเคก็เรียบร้อยนะครับการตั้งไฟหน้าสำหรับ ISUZU All New คันนี้ขอบคุณสมาชิกที่รับชมคลิปนี้จากเด่นโมดิฟายขอบคุณครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now.
ครับสวัสดีครับลูกค้านำรถนะ ISUZU นะฮะ มาทำการ ตั้งไฟหน้าใหม่นะครับอันนี้ ไฟจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ไฟเดิมรู้สึกว่าลูกค้าบอกแจ้งว่าสูงไปหน่อยแล้วก็แยงตาครับ แล้วก็ทำการเช็คส่วนไฟสูงด้วยนะครับ โอเคก็ดำเนินการแก้ไขจากทีมไลท์เลย